สุขขี้มันเสมอมันเครือไม้สุขอยู่ร่วมเสมอดำดังกันสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่สิบเอ็ดสิพามาแนะนำหมาย เป็นหมายเขตอำเภอคำเขื่อนแก้ว ระหว่างคำเขื่อนแก้วติดต่อกับเขตหัวตะพานนะครับ เป็นหมายห้วยโพงนะครับ เป็นสาขาของแม่น้ำลำเซบาย สำหรับห้วยโพงนี่ต้นกำเนิดมาแต่ อำเภอโลงนกทาตำบลหองแซงนะครับ ผ่านอำเภอกุดชุม อำเภอป่าติ้ว มามาอำเภอคำเขื่อนแก้วมาสู่ลำเซบายไหลลงลำเซบายนะครับ อยู่บ้าน <coughs> ปากแหดนะครับตำบลนาคำอำเภอคำเขื่อนแก้ว เส้นทางที่เขามาห้วยโพงนี่มาจากป่าติ้วก็ได้นะครับป่าติ้วก็คือเขามาบ้านกระจายสีฐานแล้วก็มาเตาไห มากุดสำโรงนะครับ มากุดเป่งนะครับ จากอำเภอคำเขื่อนแก้วก็มาที่คำเขื่อนแก้วไปที่ตำบลกูจานนะครับ หรือมาจากจังหวัดอำนาจเจริญคือหัวตะพานบ้านสร้างทอ มาสร้างทอกับเขาถนนสายหลักมา สะพาน ฝายลำเซบายนะครับ ก็เป็นสะพานข้ามมาอำเภอคำเขื่อนแก้วง่ายถนนสะดวกสบายนะครับ สำหรับ <coughs> หมายนี่ครับเป็นหมายสำหรับตกปลายิงปลาหมายหน้าดินก็ได้ตก เหยื่อปลอมก็ได้ยิงปลาก็ได้โอ้ยชะโดหลายชะโดหลาย พี่น้อง อ่าสำหรับผู้ที่จะมาตกเหยื่อปลอมนี่ครับน่าจะเป็นมีเหือนะครับเหือเหมาะที่สุดนะครับเหือล่องไปเหือมีไก่นะครับเหือมีไก่ปั่นตื้อๆคอยตกน้ำมัน อ่าปลายไผ่จุ่มน้ำมันนะเห็นเขียวๆปลายไผ่จุ่มน้ำเด้อพี่น้องปลาหลายแท้ๆปลาโดปลาโดช่วงนี้ สองข้างทางก็จะเป็น กอไผ่นะครับกอไผ่ หน้ากอไผ่หน้ามีหน่อไม้เนี่ยโอ้ผมเพิ่งรู้จักว่าเขต นี่มันมีหน่อไม้เลี้ยงพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดยโสธรครับคนมาเอาโอ้ยรถปิกอัพเป็นเส้นเป็นสาย คนยังก็เป็นกำๆมาในป่าจนว่ามีอัน อันนั้นเด้ มีรถขายไอติมมาขายในเลาะข้างทางอะก็เลยรู้ว่าเอ้ารถไอติมหยังมาเข้าป่าเข้าดงมาได้แท้บีบ บีบแต่เป็ดเป็ดพอแว่ออกมาจากกู้ภัยมาซื้อไอติมเพิ่นเมื่อยเนาะเพิ่นร้อนเพิ่นก็เลยพากันมาซื้อไอติมโอ้พ่อใหญ่สิที่เป็นเฮ็ดเป็นโอ้ย บัดได้แท้คนมันหลายนี่ตัว เอาผู้ละกระสอบกระสอบโอ้ยขึ้นรถน่ะ ไม้นี่ครับมันช่วงน้ำแดงเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำน้อยๆเขาเจ้าตึกแหน้ำใหม่เนาะ ปลานี่จะเป็นปลาโฉกปลาขาวปลากดปลา มีไทยเอาผู้ละหลายกระสอบเลยตึกอยู่เบิดขึ้นเขาจะมาเฮ็ดห้างอยู่กลางน้ำอะ น้ำใหม่มากก็เว้ยเขารู้จักตัวโทรหากัน มามาน้ำมาแล้วน้ำแดงห้วยปลาเนี่ยเว้ยพากันหาบเอาไว้ธรรมดา ใส่กระสอบปุ๋ยเว้ยได้คักได้แน่ สองข้างทางอัน <coughs> สองข้างฝั่งของอันลำโพงเขตนี้ จะมีถนนล้อมรอบนะพี่น้อง ถนนล้อมรอบสามารถขี่รถวนได้ตลอดนะครับขี่วนจากฝั่งขวาอำเภอคำเขื่อนแก้วก็วนไปพุ่นละสะพานลำเซบายก็วนกลับขึ้นมา สะพาน <coughs> ข้ามระหว่าง บ้านหนองเสียวไปหัวตะพานคือเก่าล่ะวนกลับไปก็มาได้สะดวกสบายถนนเป็นทางลูกรังครับกรมชลประทานเฮ็ดไว้ให้ โอ้ยเหมาะอีหลีพ่อแม่พี่น้อง ปลาหลายเดี๋ยวทอปลาโดนี่โอ้ยมีแต่ไซส์ใหญ่ๆ <coughs> สำหรับเบ็ดหน้าดินนี่ก็ปลาก็ ประเภทปลาอีกำมีแต่ไซส์โลครับปลาอีกำ ปลาอีกำปลาโจกปลา อันนี้แหละปลาเก้งโอ้ยงามงามงามพ่อใหญ่สิเบ็ด นี่ก็คือฝายลำโพงเด้อพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ